เจ็ดแปดเก้าหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
พาดูเบื้องหลังรายการสถานีประชาชนไทย พี บี เอส สัญจรนะครับเรามาที่จังหวัดราชบุรีนะฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ทำไมต้องมาที่นี่ฮะที่นี่คือโรงมะพร้าวแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดราชบุรีครับ
เจ็ดแปดเก้าหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก
เพราะว่าจุดๆนี้น่าจะบอกได้ว่าเกษตรกรหรือว่าชาวสวนมะพร้าวเนี่ยเขาได้รับผลกระทบขนาดไหน
เจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เนื่องจากว่าผมได้คุยกับทางเจ้าของโรงเนี่ยบอกว่าผลผลิตนะครับที่ได้รับมามันหายไปครึ่งต่อครึ่งเลย
แปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
การที่เขาจะมีการนำผลผลิตนี้ส่งออกไปยังต่างประเทศเนี่ยหายไปเนี่ยเช่นต้องการแปดคันรถเหลือแค่สี่คันรถอะไรอย่างเป็นต้นนะ ดังนั้น ภัยธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นมานะครับตรงนี้น่าจะบอกได้ฮะ ว่ามีผลกระทบขนาดไหน รวมถึงชาวนานะครับที่น่าเป็นห่วงมากนะฮะ น้ำจะไม่มีนะครับ แล้งฮะ อยากจะให้ฟังอาจารย์เสรีสุภลาทิตนะครับในรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสาม สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลาสิบห้านาฬิกานะครับวันนี้อาจารย์มาที่ราชบุรี และก็ทางทีมงานครับเราส่งกองถ่ายมาที่นี่นะฮะ นะเพื่อนๆสามารถติดตามได้นะครับ เดี๋ยวจะมีสื่อออนไลน์ที่เราจะส่งต่อไปนะครับมี TikTok ของผมด้วยนะฮะฝากกดติดตามด้วย เรานำเสนอข่าวเตือนภัยทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นในสังคมรวมถึงการช่วยเหลือชาวบ้าน ในทุกรูปแบบในสังคมนี่ก็คือส่วนหนึ่งฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ที่จะบ่งบอกได้ว่าผลกระทบของชาวบ้าน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง
ชาวสวน มะพร้าวเนี่ยเขาจะได้รับผลกระทบขนาดไหน
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ในเมื่อถ้าเกิดว่า มะพร้าวส่งมาน้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ภัยแล้งมันก็จะบอกได้ว่ารุนแรงขนาดไหนไปด้วยนะครับ มีความเชี่ยวชาญสูงมาก แล้วก็ ลูกหนึ่งเนี่ยเขาได้ แรงงานข้ามชาตินะครับที่มีโอกาสมาทำงานที่เมืองไทยนะ จะได้เห็นนะครับว่าอุปกรณ์เขาเนี่ยมีต่างหากเลยนะ
มีน้ำน้ำก้อยมาใหม่ๆครับมี เพราะว่าเกษตรกรเราอะส่วนเป็นมาเฟียเลยไม่ไม่ทำ ไม่ได้
อันนี้เป็น จี ไอ
จี ไอ นะครับ แล้วก็ต้องเป็นดำเนินบ้านแพ้วเท่านั้น
โอ้
มะพร้าว เพราะว่าอ่าเปิดทีก็คนก็มายี่สิบสิบกล่องยี่สิบกล่องอะไรครับ แต่ของเขา ของเขาคนคนเดียวเท่ากับเราประเทศ
อ๋ออันนี้
กินเลยครับแต่ถ้าไม่ได้ชุบน้ำยาปุ๊บแป๊บเดียวแดงเลยครับ
อืม
อืมแต่น้ำยานี้เป็นวัตถุเจือปนสารอาหารผ่านมาตรฐานครับ
อืม
โรงงานเราทำ จี เอ็ม พี เรียบร้อยครับ
หนูเคยเห็นสมัยนี้เขาใช้การปอกมะพร้าวโดยใช้เหล็กปุ๊บทีเดียวเลยสามารถ
อืม
อ่าครับ
ทำได้ไหมคะมีไหมคะที่นี่
ทำได้ครับแต่ว่ามันจะได้จำนวนไม่เยอะของเราเน้นทำจำนวนเยอะๆครับ
เพราะต้นทุนมันสูง
อะไรนะครับ
ต้นทุนมันสูงเหรอคะนั้น
ใช่ครับถ้าถ้าเราติดอ่าเราเอาไปให้ลูกค้าปลายทางเงี้ยเราก็ต้องติดใส่กล่องไปทุกกล่องอะไรเงี้ย เพราะว่าไปถึงตลาดที่ที่จีนแล้วเขาจะขายเป็นกล่อง ครับ
จากไทยออกไปลูกละประมาณเท่าไหร่ไปถึงจีนคนจีนจะได้กินประมาณลูกเท่าไหร่
อันนี้ราคามันขึ้นลงตามอ่าสถานการณ์ครับตามลูกเขียวเลย
อืม
เขาตีเป็นคิดเป็นเงินหยวนนะครับก็คือคิดเป็นกล่องว่ากล่องละ อ่าเจ็ดสิบหยวนอะไรประมาณเนี้ยมันขึ้นอยู่กับตอนตลาดของเขาอะครับ
อืม
แต่บางทีเขาทำไปเขาต้องคำนวณล่วงหน้าเพราะว่าของของกว่าจะไปถึงอ่ะมันสองใช้เวลาสองอาทิตย์ ก็คือไปข้างหน้าอาจจะเป็นราคาช่วงขาลงถ้าเขาทำไปตอนนี้เขาทำไปแพงเขาก็อาจจะขาดทุนได้
ของทั้งหมดไปผ่านทางเรือ
เรือครับเรืออ่าเคยมีแบบเป็นตู้บกแล้วแล้วทีนี้เหมือน มันค่าใช้จ่ายมันสูง ครับก็เลยเป็นลงเรือไปครับ เขานะครับ
ขอคะแนน
ตกเย็นเขาจะนับคะแนนว่าเขาได้กี่ลูก
นับคะแนน โอ้
อ่า
คือเอาคือนับจากตรงนี้
เนี่ยครับเนี่ยครับอ่าเนี่ยเขาจะตัดตูดไว้เพราะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งบาทหกสิบื
อ ม
อันหนึ่งหนึ่งบาทหกสิบ
อืม
ครับร้อยลูกก็อ่าเท่าไหร่
หนึ่งหนึ่งจุดหกคูณไป
อ่า อ่าใช่ก็ร้อยหกสิบอืม พันห้าคูณหนึ่งจุด
ปวดหลังไหมพี่ ปวดหลังไหมปวด
ปวดหลังปวดปวด สองพันสี่พันห้าคูณหนึ่งจุดหกก็สองพันสี่ใช่ปะ
พี่โอ พี่
อืม
อ่ะสมมุติได้ร้อยอันคูณหนึ่งจุดหก อ่ะก็ร้อยหกสิบบาท
ร้อยหกสิบ
อืม
ผมว่าเขาต้องทำเร็วมาก
ใช่ครับ
ยิ่งมากยิ่งได้
ใช่ครับ
แล้วเขานับจากตรงนี้นะฮะ
อ่า
เจ้าของบอกว่าต้องนับจากฟันเขาเรียกอะไรฟันมันนะ
ฟันครับฟัน
ฟัน
ของเล่นใหม่อีกแล้วนะ มีของเล่นใหม่ตลอด พี่คะน้ำไม่น้ำไม่คือน้ำอะไรคะ
น้ำน้ำยาครับน้ำยา
ให้มันขาวตลอดเวลา
ใช่ครับก็อ่าอย่างอย่างพอแบรนด์แบรนด์ที่เราทำอยู่อะ ปกติแล้วอะเราทำแบรนด์แบรนด์นั้นอะก็คือ ทำมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วเราทำมาอยู่ ทั้งหมดประมาณแปดถึงเก้าปีละอ่าแล้วบางทีพอปีหนึ่งเขาจะชวนพ่อไปดูที่ปะอ่าที่จีนตลาดที่จีน
อืม อืม
ก็คือพอไปดูตลาดที่จีนก็นั่นแหละพ่อก็จะเห็นว่าเออเขาเติบโตไปแล้วเท่าไหนเขาก็บอกว่า โอเคคุณรักษาคุณภาพที่นี่ไม่เป็นไรอ่าทางนู้นเดี๋ยวเขาจัดการเองเรื่องตลาด มีแต่ว่าให้เราอะเพิ่ม volume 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 ในการทำ
อืม อืมอืม
แต่ว่าก็สามารถรับ โอ อี เอ็ม ได้เหมือนกันก็คือคุณเอากล่องมาอะไรเงี้ยคุณดิวตลาดปลายทางไปอะไร
อืมที่นี่ก็จะผลิตให้
อ่าใช่แต่ถ้าเราแบบดิวยันตลาดปลายทางโดยตรงอ่ะเราไม่ถนัดขนาดนั้นเพราะว่า
อ๋อ
มีค่าชิปปิ้งเอยค่าลงเรือค่าผ่านท่าค่านู่นค่านี่อะไรกว่าจะไปถึงตลาดมันก็มามีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
อืม อืม
แล้วก็พอไปถึงนู่นก็ อ่าเราเสียภาษีนำเข้าอะไรพวกเนี้ย เราก็จะสู้ทางคนจีนที่นำเข้าไปขายเองไม่ได้
อืม ครับ อ๋อ
เคยคิดลองแล้ว
เคยลองแล้วแต่ไม่ไม่สำเร็จนะฮะ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับมีค่าฝากขายอีกอะไรอีก
อ๋อ ก็คือรับผลิตดีกว่า
รับผลิตดีกว่าจบกว่า
ไม่ขาย
มีมะพร้าวเจียเจียเป็นหัวแหลมๆเหลือแต่กะลาครับ
นู่นน่ะ
ให้เป็นหัวแหลมๆใช่แต่ว่าวันนี้เออเราจะเจียรุ่งเช้าเพราะว่าเรามีลูกค้าตลาดในไทยเขาจะมารับไปขายต่ออะไรเงี้ยครับ
อืม อืม ให้แบบเหลือเกลี้ยงๆอย่างนี้ใช่ไหมหรือว่าไง
ใช่เกลี้ยงๆเหลือแต่กะลาแล้วหัวแหลมๆปิด
อ๋อ
หัวแหลมๆเพื่อปิดตาครับไม่ให้
ปิดตา
ตามะพร้าวมันอ่าอากาศมันเข้าไป
แล้วคือเอาไปเผาอย่างเงี้ยป่ะหรือว่าไง
อ่าบางคนก็เอาไปเผาต่อแต่บางคนก็ทานสดครับ แต่ถ้าเป็นที่ตลาดประเทศอ่าต่างประเทศเขาจะใช้ผลทานสด
อืม ตกมะพร้าวมาจากที่ไหน
ก็ดั้งเดิมเลยเหมือนว่าอ่า ตอนแรกอ่ะมันมีหัวหน้าคนหนึ่งณตอนเนี้ยก็ยังอยู่อยู่เขาเชี่ยวชาญอยู่แล้วแล้วพอดีเหมือนเราได้รู้จักกับเขาเราก็เลยเชิญชวนเขามาอยู่กับเราพออยู่กับเราปุ๊บเหมือนเขาก็ อ่าพาพวกเพื่อนๆเขาในคนในหมู่บ้านเขาอะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนมอญคนในหมู่บ้านเขามาฝึกบ้างอะไรบ้าง
อืม อืม
เหมือนว่าเขา ผู้เชี่ยวชาญของเขาอะเหมือนเขาถนัดด้านด้านด้านมีดอยู่แล้วครับ
อืม
มีดก็ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าเป็นถ้าเป็นเราอ่ะใช้อีโต้
อืม
เฉาะกว่าจะเปิดได้ แต่ของเขาอ่าเป็นมีดแบบ มีดมีดบางอ่ะแล้วก็ยังไม่พอครับ ต้องเอาไปเจียเจียเจียให้มันบางขึ้นอีก แล้วก็มีหินรับมีดก็ต้องมีสองสองสองมีด
โอ้
มีหินเปิดหน้ามีด แล้วก็หิน อ่าหินรับความคม แล้วก็ทุกคนก็จะมีอุปกรณ์อยู่ที่ตัว
อืม
อุปกรณ์ก็จะเป็นเหมือนประมาณว่าอ่าหินรับมีด ชุบกับน้ำส้มสายชูสูตรของเขา
ครับ
เวลานั้นเขาก็จะรับความคมอยู่ตลอด พอเวลารู้สึกว่ามีดทื่อ
โอ้
ครับ
เป็นความรู้ใหม่เลย อืมแล้วก็ต้องมีอะไรมีเก้าอี้ตรงนี้ต่างหาก
ใช่ครับเก้าอี้ก็เขาก็จะซื้อเขียง อันนี้อุปกรณ์ของเขาอยู่กับเขาหมด
ยกมาเอง
เขาจะจัดการมาให้ใช่ครับ
อ๋อมีดก็เป็นมีดของเขาต่างหากประจำตัวเขา
ใช่ครับ
อ๋อทำเองบาง
มีดมีดมีดอยู่กับเขาจบหมดเลย เขาจะตกเย็นเขาจะไปรับไปรับมีดแล้วไปเจียมีด
อืม
ดัง
อืม
อ่าแบบเอาเอาหินไอตัวหินรับมีดอะเจียมีด ปื๊ดปื๊ด
อืม
ครับ
คือถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าทำได้เยอะ
ทำทำทำได้เยอะก็จะได้ตังค์เยอะ
ได้ได้ตังค์เยอะ
สมมุติอ่าคู่เขาจะเป็นคู่ครับ ส่วนมากจะเป็นผัวเมีย
อืม
คู่หนึ่งก็บางทีวันหนึ่งก็ได้พันห้าร้อยลูกเงี้ยคูณบาทห้าสิบอ๋อตอนนี้คูณบาทหกสิบตอนนี้เราให้อยู่บาทหกสิบ ก็ได้เป็นเงินก็สองพันกว่าบาทหารครึ่งก็เหลือกันคนละพันกว่าบาท
โอ้
วันหนึ่งนะครับ วันหนึ่งได้พันกว่าบาท
แล้วมีทุกวันไหมอย่างงี้
อ่ามะพร้าวมีทุกวันครับ
โอ้
มะพร้าวมีทุกวัน
โหเดือนหนึ่งก็ได้เยอะมากเลยฮะ
ใช่ครับ ถ้าช่วงเยอะๆจะได้จะได้ประมาณนี้ แต่ว่าช่วงน้อยๆก็เฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ อ่าคนหนึ่งก็จะได้ประมาณห้าหกร้อย
ห้าหกร้อย
ใช่
อืม เดือนหนึ่ง
แต่แต่ถ้าบนโต๊ะก็ อ่าก็จะเป็นรายวัน
เป็นรายวัน
ใช่
แล้วนี่เราเราคัดยังไงฮะเขาถึงจะมาทำอย่างนี้ได้
อ่าพอเราคัดมะมะพร้าวมาจากสวนแล้วนะครับแล้วก็พอมาลงปุ๊บเราก็ซื้อแบบยกดงนั่นแหละแต่ว่าพอมาถึงปุ๊บเขาจะดูด้วยสายตาถ้ามันแบบขนาดมันเล็กเกินไปหรือผิวช้ำอะไรเงี้ยเขาจะโยนออกเป็นตกไซส์
อืม
ตกไซส์เนี่ยเราก็เอาไปแทงเจียเหมือนกัน
อืม
ใช่
อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นคนคัดให้ทีหนึ่งแล้วก็โยนไปตรงนู้นถ้าเกิดว่าเล็กไป
ใช่ครับ อ่าใช่ครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอารถขึ้นมาขนขนออกไปแทงเจียด้านหน้าหรือว่าไปเจาะน้ำก็ได้ครับ
อ๋อ อืม แต่นี่คือว่าส่งไปที่ไหน
อันนี้ส่งไปถ้าตลาดหลักๆเลย
ตลาด
ก็ตลาดอ่าจีนครับ
ที่จีนโอ้ส่งออกจีน
ครับ
แล้วตอนนี้มี
แต่ว่าถ้าถ้าพูดในรายการเราก็ไม่อยากพูดเกี่ยวกับอ่าว่าตลาดจีนเป็นยังไงอะไรยังไงเราแค่เราไม่จะไม่พลาดเอ่อไม่ไม่อ้างอิงถึง
อ่า อืมอืมอืม อืม
เราก็แค่บอกว่าอ่าไปยังตลาดต่างประเทศ
ต่างประเทศ หมายถึงว่าดูแล้วเขาเขาชอบพวกผลไม้ไทยมากเลย
ใช่ครับอ่าตอนเนี้ยที่มันที่มันเป็นปัญหาก็เหมือนผลไม้อ่ะค่อนข้างจะออกไปเยอะ
อืม อืม
แล้วทีนี้ตัวเลือกก็เยอะอ่ามะพร้าวก็มีทั้งปีคนก็อาจจะหันไปคนคนเขาอาจจะหันไปทานอย่างอื่นอะไรเงี้ย
อืม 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 โอ้แล้วแพ็คอย่างนี้เลยสวยงาม
ครับ
แต่ก็ก็เจอปัญหาภัยแล้งเนี่ยฮะ
ปัญหาภัยแล้ง
เจอไหมฮะพวกเอลนีโญ
ใช่ครับเจอครับอ่าที่ผ่านมาเราเจอปัญหาก็คือเหมือนมะพร้าวอ่ะมันมันน้อยลงจากที่เราวางวางไว้ว่าเออเราเราก็ดูสถิติเก่าว่าปกติเดือนเนี้ยมะพร้าวมันจะต้องเยอะละแต่ปีเนี้ยมันยังไม่เยอะเท่าที่ค้วรอ่าเราเตรียมกำลังผลิตไว้ระดับแบบ
อืม โอ
อ่าอาทิตย์หนึ่ง เจ็ดถึงแปดตู้
อืม
แต่ว่าเราผลิตได้ประมาณสามถึงสี่ตู้เพราะว่าวัตถุดิบเราไม่เพียงพอ
อู้หายไปครึ่ง
หายไปครึ่งหนึ่งหายไปครึ่ง
แล้วทราบปัญหาไหมเกิดจากอะไรฮะ
อ่าก็อาจจะเกิดจากนั่นแหละครับที่ที่ที่เป็นปัญหาอยู่อ่าปรากฏการณ์เอลนีโญ
อืม อืม
พอเดี๋ยวสัมภาษณ์ผมก็
อืมอืมอืม
ตอบตอบประมาณนี้
ครับ โอ้ ดูความเชี่ยวชาญนะครับของคน ปอกเปลือกมะพร้าวฮะ นี่ เชี่ยวชาญมาก เร็วมากครับ นี่คนนี้เหมือนคอยเก็บ เก็บรายละเอียด แต่ฝั่งด้านนี้ก็ ปอกเปลือกแบบหยาบๆตรงนี้จะเป็นแบบละเอียดแล้วก็ไปแช่น้ำแล้วก็ไปแพ็ค แล้วก็นั่นคือเอาขึ้นรถนะครับ เพื่อทำการส่ง โอ้ เชี่ยวชาญมาก เพื่อนๆครับตอนนี้ผมอยู่ที่หลุมมะพร้าวแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดราชบุรีนะครับมาดูความสามารถนะของบรรดาพี่ๆที่ว่าเขา กำลังหั่น หั่นมะพร้าวนะฮะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะ คือหั่นเพื่อน่าจะเป็นการทำการส่งออกนะครับนี้เราจะมาลงพื้นที่นะครับเพื่อที่จะทำรายการสดรายการสถานีประชาชนนะครับทางไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสามนะครับแต่ว่าเรามาสำรวจเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของปัญหาภัยแล้งนะครับอันเกิดจากปรากฏการณ์เรื่องของสภาพอากาศเนี่ยที่แปรปรวนอย่างรุนแรงนะครับเอลนีโญลานินญานะฮะดังนั้นในพื้นที่ที่ว่ามีการปลูกมะพร้าวเนี่ยน่าจะประสบปัญหานะครับนอกจากพื้นที่ที่ปลูกมะพร้าวแล้ว พื้นที่อื่นๆนะครับเช่นภาคกลางเองนะฮะอยากจะให้เฝ้าระวังในเรื่องของข้าวด้วยเพราะว่าพออากาศเป็นแบบนี้แล้วไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะแต่นี่จะเป็นอีกภาคส่วนหนึ่งที่ชาวสวนมะพร้าวเขาก็ได้รับผลกระทบนะฮะจากปัญหาสภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างรุนแรงวันนี้อาจารย์เสรีสุภราทิตนะครับก็ให้เกียรติกับทางรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส ด้วยคุณผู้ชมสามารถติดตามได้นะครับ สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาทางไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสามนะครับมาช่วยกันนะฮะศึกษาแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับว่าจะทำการรับมืออย่างไรกับปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นณตอนนี้นะครับ ผมจะพา มาดูอุปกรณ์ทำเงินวันละ สองพัน กว่าบาท ให้ได้ชมกันนะฮะ นี่ครับ มีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ บวกกับความชำนาญนะ นี่พี่เขากำลัง ทำการปลอก มะพร้าวน้ำหอมนะ นี่ นั้นเนี่ยมีมีดครับมีมีดคมมาก มีเก้าอี้นะฮะเก้าอี้พิเศษนะ นี่ แล้วก็ จะมีหินลับมีดครับที่อยู่ด้านล่าง ถุงมือ มีเก้าอี้เฉพาะอย่างนี้นะ มีถุงมือด้วย วันละ สองพัน กว่าบาทครับ อย่าลืมนะต้องมีความชำนาญมีการฝึกฝนนี่นะนี่เขาเขาคิดจากอะไรนี่ บาทห้าบาทหกสิบสตางค์นะครับ ต่อหนึ่งชิ้นเนี่ย ดังนั้นยังไม่กี่วินาทีนะครับที่เขาฝานดูสิ เร็วมาก อืม ไม่ดีก็โยนหน้าเนี่ยไม่ดีโยน เนี่ยเขาหารายได้กันวันละ สองพัน กว่าบาท จากวิธีนี้ รวดเร็ว ไม่กี่วิฮะ เราเนียบมากนี่ฝานมา นับเลยฮะ วันหนึ่งนี่เป็นพันชิ้นครับ พันลูกครับ เผื่อใครนะครับมีแรงบันดาลใจไปทำต่อ ลงที่จังหวัดราชบุรีนะครับ นะ
หนึ่งสองสามสี่
หารายได้วันละ สองพัน กว่าบาท
หนึ่ง
ดังนั้นสิ่งที่ผมเห็นก็คือว่า ต้องมีการฝึกฝน
ทดสอบหนึ่งสอง
ทักษะ ความชำนาญ
สี่ห้า
นะบวกกับความเร็ว
เก้า
ยิ่งคุณทำได้เร็วมีความชำนาญ
หนึ่งสองสาม
ทำได้มากเท่าไหร่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่
เงินก็มาก ตาม การลงแรงไปด้วยนะฮะ
ห้าหกเจ็ดแปด
เออเป็นงานที่ต้องใช้แรงใช้ทักษะพอสมควรเลยนะฮะ อืม
หนึ่ง